กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Lastwar นะครับผมสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆก็เข้าในส่วนของซีซั่น5เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะเพื่อนๆผมจะมาแนะนำนะครับว่าเฮ้ยณวันที่1นะครับในซีซั่น5เราควรจะทำอะไรเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็มีอะไรที่กลับมามีอะไรที่เพิ่มเติมต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับสิ่งแรกเลยที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับคือแผนที่เพื่อนๆอย่างนี้ อย่างแจ๋วนะครับนี่ คือแผนที่ในซีซั่น5เนี่ยครับมันจะ คือแบบเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากซีซั่นผ่านๆมานะเพื่อนๆคือมันจะเอาทั้งหมด8เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเข้ามารวมกันในแผนที่เดียวนะครับแบบนี้เลยเพื่อนๆนี่ โอ้โหอย่างแจ๋ว นะครับ ก็ลักษณะนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลย การยึดพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นนะครับนี่อันนี้ผมซูมออกมาทั้งหมดนะครับ <laughs> ก็คือ มันยังอยู่แค่กระจึ๋งเดียวเองนะครับก็คือใน1กรอบเนี่ย1กรอบเนี่ยก็คือ1เซิร์ฟเวอร์นะเพื่อนๆแบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่เราสามารถจะไปข้าม เขาเรียกว่าอะไรข้ามเมืองไปตีฝั่งตรงข้ามได้นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน ถัดมาสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยนะครับ คือสิ่งก่อสร้างซีซั่น มันจะคล้ายๆเดิมอยู่บางส่วนนะครับคือตรงนี้เพื่อนๆของซีซั่น5นะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับอารมณ์แนว คาเฟอีนนะครับก็คือในยุคตะวันตกนะครับจำลองว่าเราอยู่ในยุคตะวันตกสมัยก่อนนะครับยุคคาวบอยเนี่ยคาเฟอีนเนี่ยเริ่มมามีบทบาทแล้วนะครับในยุคนั้นนะครับแล้วก็ราคาสูงมากเพื่อนๆ กับทองคำเนี่ยในยุคสมัยนั้นเนี่ยถือว่าเป็นยุคล่าทองคำแล้วก็ มีการเพาะปลูกในส่วนของคาเฟอีนด้วยกาแฟนั่นแหละเพื่อนๆในส่วนของซีซั่น5มันก็จะเป็นสถาบันวิจัยกาเฟอีนนะครับโดยที่มันก็จะเป็นการผลิตกาแฟออกมา แต่ละรสชาตินะครับเราก็จะมีการอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำเอสเปรสโซ่ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยันกาแฟทัฟเฟิลเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมี buff เพิ่มความต้านทานด้วยแล้วก็เพิ่ม damage ต่างๆด้วยนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม นะครับแต่มันก็ต้องพัฒนาสูตรกันต่อไปก่อนนะครับ โอเคถัดมาเพื่อนๆเราต้องใช้ โรงงานกาแฟในการผลิตกาแฟเพื่อไปอัพ สถาบันวิจัยกาเฟอีนนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกซีซั่นจะคล้ายๆกันนะครับซึ่งในซีซั่นนี้ก็จะเป็นโรงงานกาแฟนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ เปลี่ยนไปคือมอคิตันโกเพื่อน ตรงนี้นะครับ ซึ่งมอคิตันโกเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นทรัพยากรที่มันเพิ่มขึ้นมาจากซีซั่นก่อนๆนะครับก็คือจะเป็นทองคำนั่นแหละเพื่อนซึ่งคิตันโกเนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็คือซื้อของแบบนี้นะเพื่อน ของเขาดีมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องเก็บคริสตัลโกให้ได้เยอะๆเลยนะครับ ก็การเก็บคริสตัลโกก็ทำได้หลายอย่าง นะครับเนี่ย ซึ่งถ้าเพื่อนๆลองดูดีๆนะครับเนี่ยมันจะมีพวกของที่มันใช้แพงๆนะครับ อย่างเนี้ยพวกกรอบ เอฟเฟกต์บ้านอะไรเงี้ยของเขาเรียกว่า ฉายาต่างๆเนี่ยใช้ถึงกับแบบ1ล้านคริสตัลโกเลย นะครับ ใช้เยอะจริงๆนะเพื่อนๆก็ ค่อยๆสะสมกันไปนะครับ แล้วก็ซื้อของที่มันจำเป็นนะครับ ซึ่งคริสตัลโกเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าจะ เป็นฟังก์ชันที่ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยที่สิ่งหนึ่งนะครับที่ฟังก์ชันที่มันจะล้อกับการเพิ่มคริสตัลโกก็คือการฝากเงินที่ธนาคารนั่นแหละ มันจะแจ๋วอยู่นะครับ ก็คือโดยที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถฝากเงินที่ธนาคารได้แบบนี้นะครับ มันจะมีแผนที่ในส่วนของธนาคารนะครับ นี่ อย่างเงี้ยมันจะเป็นธนาคารผู้บุกเบิกนะครับ เราก็สามารถไปฝากเงินได้นะครับ แล้วก็จะได้รับดอกเบี้ยตามที่เขากำหนดนะครับ ยิ่งเราฝากหลายวันก็จะยิ่ง ได้ดอกเบี้ยเยอะนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะเพื่อนถ้าสมมุติว่า ธนาคารโดนปล้นนะครับ เงินของเพื่อนๆก็จะหายไปตามสัดส่วนด้วยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในการฝากเงินนะเพื่อนๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มันปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับ สิ่งที่กลับมาแล้วนะเพื่อนๆคือสนามฝึกผู้พิทักษ์เขากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดกลยุทธ์ก็กลับมาแล้วนะครับ เราสามารถเติมในส่วนของพวก นี่ได้นะครับ มันก็จะมีการ์ดกลยุทธ์สีม่วง สีเขียว สีฟ้ากลับมาแล้วนะครับ จากที่เรา หายไปสักพักหนึ่งในช่วงพักนั่นเอง แล้วมาดูตัวฮีโร่กันเพื่อน ฮีโร่ที่มาใหม่ในร้านค้านะครับ ก็จะเป็นพวก
คุณช่วย
ฟิโอนา นะครับ
ฉันได้
อดัมมาแล้วนะครับ
อย่ายอมแพ้นะ
แล้วก็มอริสันเข้ามาที่เรียบร้อย ส่วน กล่องในส่วนของตำนานกลับมาอีกครั้งนะเพื่อน มันจะเป็นเศษอาวุธ เศษอาวุธเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็น3ตัวหลักนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคิมเบอร์รี่ เทสลา แล้วก็ ดีว่านะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย นะครับ โอเค ดังนั้นก็อันนี้คือเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันก่อน คือแล้วเราควรจะทำอะไรใน Day 1 <laughs> เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลย Day 1 ผมจะไม่ทำอะไรก่อนนะครับ ผมจะ รี อาชีพก่อนนะครับ แล้วก็รี skill ต่างๆก่อน คือเลือกใช้ให้เหมาะสมนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆ สิ่งแรกที่ผมทำนะครับ ก็คือจะเป็นรีอาชีพก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเป็นวิศวกรก่อน เพราะอะไรทำไมผมถึงเลือกวิศวกรในช่วงเริ่มต้น เพราะว่ามันจะมีในส่วนของการประหยัดทรัพยากรเวลาที่เราก่อสร้าง ดังนั้นเวลาที่เราก่อสร้างซีซั่นที่เราต้องใช้กาเฟอีน ใช้กาแฟใช้เมล็ดอะไรพวกนี้มันจะลดไปด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็จะประหยัดในช่วงเริ่มต้นนั่นเอง ทำให้เราสามารถเขาเรียกว่าอะไรรีด ค่าความต้านทานให้ได้เยอะที่สุดในช่วงเริ่มต้นนะครับ ดังนั้นพวกเนี้ย skill ที่ผมอัพก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะอัพก็คือพวกเนี้ย ไอเพิ่ม EXP ในการสร้างพวกเนี้ยผมก็จะอัพ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมแนะนำนะครับ ย้ายเมืองขั้นสูงเนี่ย ฟรีนะครับ ผมแนะนำว่าให้อัพด้วย นะครับ เพราะว่าในซีซั่น5เนี่ยมีการย้ายเมืองกันบ่อยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นเนี่ยมีการย้ายเมืองไปย้ายเมืองมาอยู่แล้วนะครับ ตามจุดยึดต่างๆนะครับ ก็แนะนำให้อัพ นะครับ แล้วก็พวก ชายามบ่ายตรงนี้ก็แนะนำให้อัพนะครับ นายธนาคารพวกเนี้ยก็แนะนำอัพไปเลยเพื่อน เดิมพันปืนไฟก็อัพไปเลยนะครับ จริงๆในส่วนของฝั่งขวามือในซีซั่น5เนี่ยผมคิดว่าผมจะอัพหมด อยู่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับสำหรับในส่วนของการเริ่มต้นซีซั่น5ถัดมาที่เราต้องทำเลยนะครับ ก็คือ เร่งอัพในส่วนของสถาบันวิจัยกาแฟเนี่ย ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปกติทุกซีซั่นนั่นเอง มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะ ในซีซั่น5ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ อีกอันนึงเพื่อนๆคือ ความสำเร็จตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความสำเร็จในซีซั่น5เนี่ยมันจะมีทั้งส่วนตัวแล้วก็สมาพันธ์นะครับ สมาพันธ์ก็จะเป็นเน้นเรื่องของการยึดครองต่างๆนะครับ มันก็จะให้ของแบบ เป็นค่าอุทิศทั่วไปนะครับ แต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยมันจะนับจากคริสตัลโกที่เราสะสมนะเพื่อนๆ ของรางวัลที่เขาแจกนะครับ ก็จะมีในส่วนของแต้ม skill ซีซั่น5ด้วย ที่ให้มานะครับ แล้วก็ใบรับรองเปลี่ยนอาชีพ นะครับ แล้วก็เข็มกัด UR ด้วยเพื่อนๆ ในซีซั่นนี้นะครับ คาดการณ์ว่าจะเป็นเวนอมนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น UR ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นแต้ม skill ซีซั่น5ก็จะแจกมาให้ มีของดีแจกไหม แพ็กการ์ดก็ยุทธคุณภาพนะครับ ก็แจกมาให้เหมือนกันนะครับ ในซีซั่น5เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ การ์ดกลยุทธ์ นี่เพื่อนๆการ์ดกลยุทธ์ที่มาใหม่นะครับ มีมา2อันนะเพื่อนๆ คือไอตัวระเบิดนะครับ ก็คือทำลายล้างผู้เชี่ยวชาญตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่มาใหม่นะครับ ก็คือเป็นการทำลายล้างนั่นเอง ก็คือเมื่อเพื่อนๆเนี่ยทำลายซากปรักหักพังนะครับ ขวัญกำลังใจทหารก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ก็จะมีมาใหม่2อันนะครับ จะเป็นรูประเบิดนะครับ ส่วนการ์ดอื่นๆนะครับ4+1ก็กลับมาแล้วนะครับ การ์ดระเบิดก็มีมานะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันอีกทีนึงแล้วกันในส่วนของการ์ดกลยุทธ์ นะครับ คือเอาง่ายๆว่าการ์ดระเบิดมาแล้วนั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับซีซั่น5นะครับ ก็ช่วงเริ่มต้นยังไม่มีอะไรมากนักนะครับ ก็แนะนำให้สร้างในส่วนของสิ่งก่อสร้างให้เร็วที่สุดก่อนละกัน อย่าลืมนะเพื่อนๆ อย่าลืม reset skill นะครับ ผมแนะนำไปแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้มาแนะนำเพจเติมเกมที่เปิดให้บริการมากกว่า 8 ปีนะครับเพื่อนๆ ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เข้า Facebook แล้วพิมพ์ไปได้เลยนะครับ เจน้ำการค้าเพื่อนๆ เติมเร็ว เติมไว โอนเข้าบัญชีบริษัท หายห่วงเรื่องการ refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ 30% นะเพื่อนๆ